มี 70,000ต้นที่กำลังจะจ่อดอก
เป็นยังไง ครับ
แล้วก็มี70,000ต้นที่กำลังจะเด็ดยอดค่ะ
โอ้มี โอ้กันรวมกันก็140,000
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ หลังจากนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ140,000ค่ะ
แล้วเรื่องการดูแล289ช่วงหน้าร้อนเป็นยังไงบ้างครับพี่ปาง
โหยากมากเลยค่ะ
สวัสดีครับผม และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Marigold Pro ดาวเรืองมือโปร EP นี้ตุนจะพาทุกคนไปดูว่า 289 ในช่วงฤดูร้อนนั้นผลผลิตจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับผม
พี่ปางปลูกเป็นดาวเรืองตัวไหนครับ
289จ้ะ100,000ค่ะแต่ว่ามาปลูก30,000ต้น ช่วงเดือนนี้ก่อนค่ะแล้วก็
อ๋อ มีอีกชุดหนึ่ง
ช่วงใช่มีชุดหนึ่ง70,000แต่ก็ไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ไล่เลี่ย
ก็เป็น289ทั้ง100,000ต้นรวมกันเลย
รวมกันเลยค่ะ
อืม
289หมดเลยค่ะ
ครับแล้วก็ ถ้างี้ก็จะเจอร้อนสองช่วงใช่ไหมพี่ปาง
ใช่ค่ะใช่
อย่างตัวเนี้ยเจอร้อนต้นๆเลย
ร้อนเลยร้อนต้นจนตกเลยค่ะจะมีดอกเลยค่ะ
อืม แล้วเรื่องการดูแล289ช่วงหน้าร้อนเป็นยังไงบ้างพี่ปาง
โหยากมากเลยค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนมันไม่เจอฝนหนึ่งไม่เจอฝน
ครับ
แล้วก็ร้อนจัด ใช่ค่ะร้อนจัดแล้วก็
อืม ร้อนจัดด้วย
จะมี แมลงมาอะไรมาเนี่ยคือเยอะมาก ทั้งหนอนทั้งอะไร
อืมในช่วงหน้าร้อน
ใช่ใช่ค่ะโรคมาพร้อมกันเลย
อืม ดูแลยากๆอย่างเงี้ยครับโดน แมลงโดนอะไรเงี้ยมันผลผลิตมันยังดีอยู่ไหมครับพี่289
ถือว่าดีสำหรับหน้านี้เดือนเมษายนค่ะ
ครับ
ยังดอกก็ต้นก็งาม
อืม
ฮะต้นงาม
ครับ
ดอกก็ ใหญ่ยังใหญ่อยู่
ครับ
ยังมีดอกคือโอเคอ่ะคือยังใหญ่
อืม อย่างที่เราเห็นนี่มีดที่เท่าไหร่ครับพี่
มีที่สี่
แล้วอย่างดอกใหญ่นี่มันจะมีข้อดียังไงบ้างพี่ปาง ที่เราเลือกปลูกเป็นพันธุ์ดอกใหญ่
มีข้อดีทุกข้อเลยค่ะเพราะว่าจะไหนเราก็ได้ดอกใหญ่ไปใหญ่ไปแล้วก็ใหญ่นาน
ครับ อืม
ดอกเขาจะใหญ่นานมันเขาก็จะออกมาแบบว่ามีดอกแรกก็จะเป็นดอก25อยู่แล้ว25อยู่แล้วดอกใหญ่อยู่แล้วดอกใหญ่ดอกโบ้นานเนี่ยใช่โบ้นานแล้วก็จะมาซ้อนกันเนี่ยก็มีดที่สี่จะได้ขนาดนี้มีดที่ห้า
ครับ ดอกโบ้อืม
ที่จะตัดใหม่นี่ก็จะได้ ยังจะมีอยู่
อืม ครับอ๋อนี่เรายังเห็นกันอยู่จริงๆข้างหน้านี่ก็เห็นนะครับ
ใช่ยังเห็นอยู่ นี่ไงดอกก็ยังเยอะอยู่นะดูตูมดู
อย่างปกติดอกใหญ่ผมเห็นเขาพูดกันว่ามันจะต้องเว้นนานหน่อยใช่ไหมครับกว่าดอกมันจะบานอันนี้ไม่มีปัญหาทำไมที่ปางทำ
ไม่มีปัญหาค่ะเพราะพี่ตัดไปเมื่อวานดอกก็ใหญ่แล้วเห็นไหมคะไม่มีปัญหาค่ะคือว่าดอกคือวันเว้นวันคือกระดอกใหญ่
ตัดวันเว้นวันได้ อ๋อ ครับ ครับพี่ปางมีเทคนิคการดูแลยังไง ทำไมมันตัดได้วันเว้นวัน
มันน่าจะเกี่ยวกับปุ๋ยด้วยนะคะ
ครับอืม
เพราะ
เลือกใช้
พี่นะ
แปลงนี้ใช้
พี่ก็ แปลงนี้พี่จะแปลงเนี้ยที่ทดลองเลย
ครับ
ปุ๋ยบังช็อต
ตัว
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยวันช็อตของเอกะที่ใส่ครั้งเดียว
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นแหละใส่ครั้งเดียว
อ๋อคือแปลงนี้ใช้ตัวนั้น
ใช่ใช้ตัวนั้นเลย
อ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าพี่ดูแลเป็นแบบเดิมแบบคราวก่อนที่เราทำ
นะ เราก็ต้องเปลี่ยนไปเนาะเราเห็นสูตรนี้เราก็ทดลองดู
<chuckles> อ๋อคือทดลองที่แปลงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ทดลองแปลงนี้เลยค่ะหน้านี้เลยค่ะหน้าร้อนนี่เลย
เป็น อ๋อเป็นยังไงบ้างพี่ แบบ
ดี
มันต่างจากธรรมดายังไง
เอต่างนะต่างเลยละต่างกันเลยละ คือดอกอะสีมันจะเข้มกว่า
สีมันจะเข้มกว่า
อ่าฮะ สีออกเข้ม
ครับ
แล้วก็จะดอกแล้วก็จะซ้อนซ้อนซ้อนดอกกันเลยอันเนี้ยคือว่าเราตัดไปอย่างเราตัดเนี้ยพวกนี้ก็ตัดได้เพราะดอกมันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ขาดระยะเลย
อืมก็คือตัดวันเว้นวัน
ใช่ค่ะตัดวันด้วยวันได้สบายค่ะ
แบบว่า ได้สบายเลย
ใช่ค่ะ
ผลผลิตที่ได้ก็คือพอใจครับ
ใช่
ได้เลย
ปกตินะพี่จะทำแบบว่าเคยทำ70,000 80,000พี่ก็ตัดทุกวันอยู่แล้วแต่นี่พี่แปลงนี้แค่30,000เอ๊ะมันจะตัดได้ไหมทุกวันอ่ะเว้นวันหนึ่งเว้นวันยังตัดได้ยังเยอะอยู่
อืมครับ อืม ครับ
ยังเยอะไปได้เต็มรถเลยค่ะ
แต่30,000ก็คือตัดทีเดียวด้วยไม่ได้แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อก 30,000วันเดียว
ใช่ตัด ไม่ ได้ไม่วันเดียวเลย
แล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็ตัดอีก
แล้วเว้นวันหนึ่งใช่ตัดโลไปหม้ดเลยค่ะโลแล้วก็
โอ <chuckles>
มาตัดใหม่
อ๋อโอเคครับแล้วอย่างวันช็อตที่พี่ปางใช้นี่มันมีลักษณะการใช้ยังไงพี่ที่เอาโรยทีหลังหรือว่า
พี่จะโรยกลางเลยค่ะ
ฝังกลบ โรยกลางร่องอ๋อนี่มันเป็นแปลงคู่
ฝังกลบ ใช่เป็นแปลงเป็นแปลงคู่
ครับ
เราก็ใช้ตัวแขกแล้วพี่ก็โรยโรยแล้วก็ใช้พรวนกบเลยค่ะครั้งเดียวเลยกลางเลยเราไม่ต้องใส่เป็นหลุมๆแล้วใส่กลางเลยค่ะ
อืม ครับ อืม
ได้หมด
ครับแล้วก็ใส่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ๋อ
ใช้เดียวจบเลยน้ำไม่หยุดเลยเนี่ย
<chuckles> พี่ปางใส่ตอนไหน
<laughs> พี่ใส่ช่วงเด็ดยอดจ้ะ
ช่วงเด็ดยอดโอเคก็เราเอาลงดินไปก่อนแล้วก็รอช่วงเด็ดยอดปุ๊บแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยตรงกลาง
ก็ ใส่ลงการเด็ดยอดแล้วก็ใส่เลย
อ่า โอเค ได้ครับใส่ครั้งเดียวมีอย่างอื่นเสริมไหมครับพี่ช่วง
ก็มีหลักๆเลยที่ตอนแรกๆที่จะต้องใส่ไอ้25 25 71กับ 6 ปนกันมันก็15
ครับ อืม
0
ครับ
ใส่รวมกันอันนั้นต้องเร่งอยู่แล้ว
ครับ
ช่วงแรก
อ๋อ
พอเร่งเสร็จแล้วก็จะใส่ตัวนี้
แล้วพอใส่ วันช็อตแล้วไม่ใส่อีกเลย
ไม่ใส่
<chuckles> น้ำอย่างเดียว
ใส่อย่างเดียว
โอ้โห ขนาดนี้
แต่ดูที่มีสียังดอกใหญ่อยู่อะพี่ว่าใหญ่นะ
ครับ
สำหรับหน้านี้นะเพราะพี่เคยทำหน้าเนี้ยพี่สาเหตุที่พี่ทำแค่30,000เพราะอะไร กลัวจะไม่ได้
อ๋อ
ลองทำดูไม่ใส่ถึงดูจ้ะ
โอเค <chuckles> แล้วก็พี่ปางมีอะไรอยากจะฝากถึง คนที่อยากทำธุรกิจดาวเรืองหรือว่าทำอยู่แล้วแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะใช้ตัวของเอกะ
ก็ การใช้ เมล็ดพันธุ์เอกะนะคะ พูดถึงเมล็ดพันธุ์เขาเนี่ย หนึ่งคือเขางอกไว นะ
ครับ
คือไม่ต้องกังวลว่าจะไม่งอกงอกอยู่แล้วงอกไวด้วย
อืม
แล้วก็ ต้นเขาเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะงามให้เราเห็นเลย งามต้นแข็งแรงทนโรคทนอะไรแข็งแรง เขาจะใส่ปุ๋ยไปเขาก็งามทันใจ คือว่างามแบบว่าเราไม่ต้องไป ลุ้นอะไรมากมาย ค่ะ
อืมครับ
แล้ วก็อยากจะฝากบอกว่าการใช้ปุ๋ยก็มีส่วนค่ะมีส่วนที่จะทำให้ดาวเรา
ครับ
ทนแข็งแรง
อย่างที่พี่ปัง
เหมือนที่มาเจอวันก่อน
อ๋อ
มันลดต้นทุนนะ
ครับ
ลดที่ว่าเราเคยสมมติเราเคยใช้อ่ะมันจะลดมาครึ่งหนึ่งเลยสมมติเราเคยใช้ปุ๋ย10,000 20,000แล้วก็เหลือ10,000เงี้ย
ครับ
คือเราใช้ครั้งเดียวเราก็จบเลย
อืม
เราก็ไม่ต้องใช้งาน
ก็ประหยัดเรื่องคนงาน
ประหยัดเรื่องต้นทุนละนะคะใช่ใช่ประหยัดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งแล้วอย่างเมล็ดพันธุ์เอกะเนี่ย
จะได้ไม่ต้องมาพ่นปุ๋ยอีก
ถ้าลองใช้ดูอ่ะจะรู้เลยว่า เขาดีดีที่ว่าดอกเขาอ่ะจะมีดสี่มีดห้าเวลาก็ยังมี25มี25ดอกมีโบ
ครับ
25อยู่ประมาณนี้
ใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดเลยค่ะ ใช้มาจนก็ จนทำแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วทำที่แพ็คเรื่องทำอะไรพร้อมเลยค่ะ
<laughs>
ไม่ คือใช้แล้วเราแบบไงเหมือนก็1,200 289เนี่ยปกติพี่จะทำ299ช่วงหน้าฝน
ครับ
หน้านี้พี่ใช้เนี่ย
อืม
คือว่า
ครับ
ดอกอ่ะมันคนแบบไงร้อนยังไงก็ยังใหญ่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ยังได้ดอกโบ25ไปไง
<laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ตุนขอขอบคุณพี่ปางนะครับผมที่
ค่ะ
มาให้ได้แวะเข้ามาชมแปลง289ช่วงร้อนจัดๆช่วงเมษาผ่าน
ช่วงเมษาร้อนมากสำหรับปีนี้ด้วยนะ
40 องศามาเรียบร้อยนะครับที่สระแก้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับแปลงข้างหลัง ว่า 70,000 ต้น ที่เป็นปลายร้อนแล้วก็กำลังจะเข้าฝนจะเป็นยังไง
มี 70,000ต้นที่กำลังจะจ่อดอก
ครับ
แล้วก็มี70,000ต้นที่กำลังจะเด็ดยอดค่ะ
โอ้ โอ้กันรวมกันก็140,000
ใช่
ใช่ไหมครับหลังจากนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแสนสี่ค่ะ
อ่า โอเคครับผม
มีทุกช่วงเลยค่ะไม่ขาด
อ๋อ เรื่อยๆโอเคครับผมพี่ปางขอบคุณครับสวัสดีแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน
ใช่ค่ะ ค่ะ
EP หน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ